วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Salad Factory นะเมนูถัดไปอันนี้จะถูกปรุงด้วย Japanese Sesame นะ Thousand Island นะครับนี่หลายๆคนจะชอบ Thousand Island อันนี้เขาจะทำมาเป็นเมนูเป็นเส้น Angel Hair แบบนี้นะฮะ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะฮะและนี่คือช่องที่เรามารีวิวอาหารจากความรู้สึกของเราโดยที่ไม่มีคำว่าอร่อย แต่เราจะบอกว่าร้านที่เรามากินมีเมนูอะไรบ้าง มีลักษณะอะไรบ้าง ลักษณะการปรุงของเชฟเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง ตามมาทานแล้วเหมือนไม่เหมือนก็มาคอมเมนต์กันเอาไว้ใต้คลิปเลยนะฮะหรือว่าจะสื่อสารกับเราก็เข้ามาได้ใน Facebook Group ลายแทงเว้นวรรคบุฟเฟ่นั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Salad Factory นะฮะวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เปิดตัวนะฮะน้ำสลัดที่เกิดจากความร่วมมือระหว่าง MeatAvatar กับ Salad Factory นะครับก็จะเป็นน้ำสลัด plant-based แล้ววันนี้เนี่ยเป็นการชิมเมนูอาหารที่เกิดจากการรังสรรค์เมนูของเชฟที่ใช้น้ำสลัดเหล่านี้ที่เป็น plant based เนี่ยว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับวันนี้เรามาดูกันน้ำสลัดที่เขาจะเปิดตัววันนี้นะฮะก็จะเป็นยี่ห้อชื่อว่า Matan นะฮะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะฮะ นะครับก็จะเป็นขวดลักษณะนี้เรามาดูเมนูแรกกันที่ใช้อันนี้ในการปรุงนะครับอันนี้เราจะเริ่มจากน้ำสลัดเป็น plant based หมดเลยนะฮะมายองเนสนี่นะครับคือเมนูแรกที่เชฟทำมาให้เสิร์ฟนะฮะเนื่องจากวันนี้เป็นการรีวิวเปิดตัวน้ำสลัดใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเมนูที่เห็นวันนี้จะไม่สามารถตามมาทานได้เพราะไม่ได้มีเมนูนี้ในปกติ แต่ว่าเราสามารถซื้อน้ำสลัดไปกินได้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติของน้ำสลัดแบบ real ๆเลยนะฮะนี่นะครับเมนูแรกก็จะมีผักหลายๆอย่างโห <laughs> เอาออกก่อนคือด้วยความเป็น plant based เนี่ยมันก็ทำมาจากพืช 100% ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยมันก็จะไม่มีส่วนผสมของไข่นมนะฮะดังนั้นเนี่ยจุดอ่อนของน้ำสลัด plant based หรือสารอาหารที่ทำมาจาก plant based โดยทั่วไปก็คือความเข้มข้นความครีมความนมความเนยแต่เดี๋ยวอันนี้ต้องมาลองชิมกัน หวานเปรี้ยวขึ้นมานำมีความเป็นครีมมีความข้นเหมือนสลัดมายองเนสปกติเลยแต่ว่าเอาจริงนะถ้าเสิร์ฟมาแบบนี้เราไม่บอกว่ามาจากขวดนี้แยกไม่ออกอันนี้คือบอกเลยว่าแยกไม่ออกว่าเป็น plant based นะฮะ ดังนั้นส่วนของเนื้อตรงนี้นุ่มแล้วความขมอ่อนๆของผักมันตัดกับรสชาติของน้ำสลัดขึ้นมาได้ดีนะฮะส่วนเมนูที่2นะฮะสำหรับคนที่ชอบกินซีซ่าเลยอันนี้ก็จะเป็นน้ำสลัดซีซ่า plant based นะฮะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะฮะยี่ห้อเดียวกันแบรนด์เดียวกันนะครับมาลองดูฮะว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะฮะชิมน้ำสลัดก่อน เอาจริงๆนะเหมือนน้ำสลัดซีซ่าแบบไม่ใช่ plant-based เลยคือเนียนออกมาความนุ่มเนียนบนลิ้นความเปรี้ยวขึ้นมาแล้วก็ตามด้วยความครีมข้นอาจจะข้นไม่ได้เยอะเท่ามายองเนสนะฮะแต่อันนี้เป็นความเปรี้ยวนำแล้วก็สดชื่นตามด้วยหวานแอบซ่อนมานิดนึงนะฮะเดี๋ยวจะลองกินกับผักหลายๆอย่างทุกองค์ประกอบในจานนี้นะฮะที่เป็นผักของซีซ่านี่อันนี้จะเป็นผักที่เขา dressing มากับซีซ่าโดยปกติ อันนี้ก็จะออกเหนียวๆหน่อย ความกรอบของผักเนี่ยมันเสริมด้วยความสดชื่นของซีซ่านะฮะ แล้วก็ได้ความเปรี้ยวอ่อนๆ แล้วก็ตามด้วยหวานนั่นแหละนะฮะ ด้วยชีสของเขาเนี่ย การกินคู่กับชีสด้วย ก็มีความมันๆเพิ่มขึ้นมา ตัวเนื้อสัตว์ที่เห็นอยู่ในเมนูนี้ก็คือเป็นเนื้อสัตว์ plant-based ของ MeatAvatar ส่วนนี้คือน้ำสลัดอันที่ 3 ที่เอามาประกอบเป็นเมนูก็คือเป็น Thousand Island นะครับ นี่หลายๆ คนจะชอบ Thousand Island ที่มีสีมีความเข้มข้นเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นสีสันนี่คือเหมือน Thousand Island ปกติเลย แล้วก็นี่มาเสิร์ฟกับแบบนี้นะฮะ สวยงามขอชิมจากน้ำสลัดก่อน อันนี้จะหวานหวานกับเปรี้ยวคู่มาใกล้เคียงกัน ความครีมจะน้อยกว่าซีซ่านิดนึง แล้วแอบมีความ spicy ความเผ็ดเล็กน้อยที่ตามมาจากความสดชื่นตรงบริเวณโคนลิ้นนะฮะ เป็นความสดชื่นอีกแบบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวนี้เราจะลองตัดผักมาดูคำนี้กัน เป็นความนุ่มของ2 layer นี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นนุ่ม เวลากินคู่กับผักแล้วก็น้ำสลัดเนี่ย ตัวเนื้อที่เป็น plant-based เนี่ยเนียนเหมือนเนื้อสัตว์ปกติเลยฮะเดี๋ยวลองกินเนื้อ plant-based กับน้ำสลัด จุดเด่นของอันนี้คือการที่มีความ spicy ขึ้นมาเล็กน้อยนะฮะ อันนี้เครื่องดื่มสับปะรดโซดานะฮะของ Salad Factory ความเปรี้ยวขึ้นมาแต่ไม่ได้มากนะฮะ เป็นเปรี้ยวอ่อนๆกำลังดี แล้วก็หอมเสาวรส มีเม็ดเม็ดเสาวรสจริง ๆ ที่เห็นตรงนี้เลย แล้วก็ซ่าของโซดาขึ้นมา อ๋อ อันนี้พีชโซดานะฮะ หวานน้อยของน้องเมย์นั่นเอง อันนี้ยังหวานมากกว่าเสาวรสเลยกลิ่นหอมพีชใช้ชอช้าง CH พีชหอมขึ้นมาชัดมาก อารมณ์เหมือนกินชาพีชเลยอะกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วก็หวานหวานละมุน เมนูถัดไปอันนี้จะถูกปรุงด้วย Japanese Sesame นะฮะ ก็คือเป็นน้ำสลัดงาญี่ปุ่นนั่นเอง แต่จะเป็นน้ำสลัดงาแบบข้นนะฮะ คือทั้งหมดที่เปิดตัววันนี้จะเป็นน้ำสลัดแบบข้นหมดเลยนะฮะ และที่สำคัญคือทำได้เนียน คือเหมือนอันที่ไม่ใช่plant-based อ่ะ อันนี้จะชิมน้ำสลัดก่อน อันนี้จะเป็นครีมครีม ความสัมผัสมันจะเป็นครีมครีมมันๆ รสชาติหวานไม่ได้เด่นเค็มไม่ได้เด่น แต่ความครีมและความหอมจะเด่น เหมือนกินอะไรสักอย่างมาทำเป็น puree ประมาณนั้นนะฮะ มีความข้นๆ อันนี้จะเน้นความหอมรสชาติไม่ได้แรง แต่กลิ่นจะชัดเจน เวลาไปลองปรุงเองนะฮะ อันนี้เขาก็จะใช้เป็นเนื้อ plant based นะครับ กับผักต่างๆ แล้วก็ผลไม้บางอย่างนะฮะ เพื่อให้เพิ่มความสดชื่นเข้ามาเนื่องจากตัวความสดชื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในน้ำสลัด เพราะว่าเนี่ยเขาเน้นความครีมไงงั้นรสชาติเนี่ยอาจจะต้องใช้ผลไม้ที่มีความสดชื่น หรือมีรสหวานเข้ามาเติม แนะนำถ้าสมมติเอาไปปรุงเนี่ยกินกับผลไม้มันจะเติมเต็มนะครับหรืออันนี้เน้นกินกับผลไม้จะดีกว่าผัก แล้วก็อีกเมนูนะฮะเมนูสุดท้ายก็คือเป็นน้ำสลัดส้มยูสุ plant-based นะฮะนี่นะฮะยูสุอันนี้เขาจะทำมาเป็นเมนูเป็นเส้น angel hair แบบนี้นะฮะ นี่เวลากินอะไรที่เป็นเส้นๆแบบนี้เวลาม้วนนะให้เอาช้อนเนี่ยจิ้มเข้าไปแล้วเอ้ยเอาส้อมจิ้มเข้าไปแล้วก็เอาช้อนอย่างนี้แล้วก็ม้วนแบบนี้นะฮะก็จะทำให้มันขึ้นมาได้ง่ายเวลากินพวกเส้นสปาเกตตี้พาสต้าแบบนั้น แอบบอกเลยที่นี่ทำเส้นได้ดี มีความเป็นคือเส้นไม่ได้นุ่มเกินไปแล้วก็ไม่ได้แข็งเกินไปอยู่ตรงกลางเหมือนกับไม่ได้ถึงกับ al dente เพราะว่ามันนุ่มทั่วกันนะฮะแต่มันเป็นความสัมผัสที่แบบไม่ได้นุ่มเละไปเลย ได้ความหวานขึ้นมาพร้อมๆกับความหอมของยูสุขึ้นมาเล็กน้อยแต่เป็นหวานนำแล้วก็ตัดด้วยเค็มกับเปรี้ยวนิดนึงไม่แน่ใจว่าเชฟได้มีการปรุงน้ำสลัดเพิ่มมาหรือเปล่าแต่ว่าในเมนูอื่นๆที่เรียบร้อยไปแล้วนะฮะน้องเมย์ด้วย <laughs> เรียบร้อยไปแล้วกับเมนูอื่นๆเนี่ยคือไม่ได้มีการปรุงเพิ่มดังนั้นอันนี้จะมีความหวานนำขึ้นมาแล้วก็แอบตามด้วยเค็มเล็กน้อยกับเปรี้ยวนิดนึงนะครับแล้วก็มีกลิ่นยูสุตามนั้นอันนี้นะครับกับ5เมนู5น้ำสลัดนะครับบอกเลยว่าส่วนตัวสำหรับอันที่เราชอบที่สุดนะอันนี้ความชอบล้วนๆเลยนะก็คือจะเป็น Thousand Island นะเพราะว่าอันนี้มันจะมีความ spicy ขึ้นมาเล็กน้อยแล้วบอกเลยว่าสลัดทุกอันเนี่ยมีความทำเป็น base ของเป็นสลัดครีมที่มีความเข้มข้นบอกเลยว่าถ้าเอาไปเสิร์ฟใครไม่บอกว่าเป็น plant-based ไม่รู้นะฮะคือเนียนมากนะฮะทีนี้มาดูน้องเมย์บ้างว่าน้องเมย์ชอบอันไหนนะฮะ
ชอบอันนี้เป็นสลัดซีซ่าเนาะมันก็แบบหวานๆเค็มๆนิดนึงแต่ว่ารู้สึกว่าเออกินแล้วแบบมันอร่อยแล้วมันก็คล้ายๆกับอันที่มันไม่ใช่ plant-based เพราะว่าเป็นแฟนคลับน้ำสลัดอันนี้ของที่นี่อยู่แล้วแล้วก็คล้ายๆกันอันเนี้ยดีชอบ
ตามนั้นนะฮะสามารถหาซื้อตรงนี้ได้ที่หน้าร้านของ Salad Factory ทุกสาขาหรือจะเข้าไปในเพจหรือ Line แอดของ Meat Avatar ก็ได้นะฮะเดี๋ยวเราจะใส่ Contact เอาไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับและตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2565 เป็นต้นไปก็เริ่มสามารถหาซื้อได้ตามร้านที่ขายผลิตภัณฑ์สุขภาพหรือร้านสะดวกซื้อชั้นนำทั่วไปนะครับถ้าใครมากินแล้วได้ลองชิมแล้วชอบไม่ชอบยังไงเหมือนไม่เหมือนยังไงอ่ะมาคอมเมนต์กันเอาไว้ใต้คลิปเลยนะฮะประกอบการตัดสินใจว่าเอ๊ะเราอาจจะลองชิมไหมนู่นนี่นั่นนะครับก็มาลองดูนะฮะสำหรับวันนี้ก็หมดเมนูที่เท่านี้แล้วแหละนะครับคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงแต่ว่าก็บอกเลยว่าเป็นประสบการณ์หนึ่งที่ได้ลองน้ำสลัด plant-based เป็นครั้งแรกที่เป็นสลัดความครีมแบบนี้แล้วรสชาติแบบนี้และเหมือนเดิมนะฮะสำหรับคนที่ดูมาจนถึงตรงนี้ก็จะรู้ว่าช่องเรานะครับไม่มีการอวยยศที่ไหนอยู่แล้วนะฮะทั้งหมดบอกไปตามตรงบอกความรู้สึกที่สัมผัสได้ที่เราสัมผัสได้ไปตามตรงเลยนั่นเองนะฮะสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ดู Channel ลายแทงมานานแล้ววันนี้อยากดูแลสุขภาพอยากลดน้ำหนักนะครับวันนี้ก็สามารถทักมาได้ที่ Line ของน้องเมย์เมโลโมเม MELOMOMAY นะครับตรงนี้สามารถให้น้องเมย์เนี่ยออกแบบโปรแกรมดูแลสุขภาพลดน้ำหนักหรือกระชับสัดส่วนเฉพาะบุคคลได้ผอมแล้วอยากเก็บสัดส่วนบางส่วนที่ออกกำลังกายหรือทำไงมันก็เอาไม่ลงสักทีเราใช้โภชนาการอย่างเดียวไม่ใช้ยานะครับมาพูดคุยกันก่อนขั้นตอนการพูดคุยทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดทั้งหมดต้องออกแบบเฉพาะบุคคลเพราะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันต้องมาดูความชอบดูไลฟ์สไตล์มาพูดคุยกันเอาไว้ได้และสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม Channel ลายแทงเอาไว้แล้วเจอกันทุกๆวันอังคารและวันศุกร์ตอน 5:30 น.อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ